วันนี้จะมาตอนชั่วโมงนี้จะมาฝึกท่องอาขยานนะคะ หนังสือวรรณคดี จะ รีบไทย รอเพื่อนอีกสักแป๊บหนึ่งจะเช็คชื่อก่อนนะคะ ค่ะ เริ่มกมลพันธ์
มาครับ
พันธ์ ชาคอน
มาครับ
ขนม ยัง ยังนะคะพระวิ
มาครับ
รัฐพร
มาครับ
ปริ
มาครับ
ติพัฒน์
มาครับ
พานิช มา ณัฐกร
ลาป่วยค่ะ
ณัฐกรลูก
ลาป่วยค่ะ
ลาป่วย เมธาพันธ์
มาครับ
เมธา มาครับโอเคนัทนาย
มาครับ
ยาสิการ อย่างปิยวรรณ
มาค่ะ มาค่ะ
ยา ยาสิการมาปิยวรรณมา วราพร
ครูครับเน็ตครูไม่ดีหรือเปล่าครับผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
มาค่ะ
เอาละลูก ก็เต็มนะเน็ตก็เต็มนะ ได้ยินปะ
เหมือนมันค้างอะครู
มันกระตุกแล้วก็ค้างเป็นบางช่วง
หรอ มันก็เต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวเช็คใหม่ ธนากรมา ชยานิดละลูก
ชญานิศลาป่วยค่ะ
ลาป่วย จิรติการ
มาค่ะ
โอเค ชนันดา
มาค่ะ
ยาสิการมานะปิยวรรณมา วราพร
มาค่ะ
ค่ะสุรีพร
มาค่ะ
จิดาภา
ลาป่วยค่ะ
ลาป่วย จิตาพร จิตาพรมาไหม ยังนะคะณัชยา
มาค่ะ
โอเคบันทิตา
มาค่ะ
ปัทมาวดี
มาค่ะ
ศิรการ
มาค่ะ
สุนทการ
มาค่ะ
อินทิลา
มาค่ะ
ปัทมาพร
มาค่ะ
ศิรประภา
มาค่ะ
รพีรัตนพร
มาค่ะ
ยานิสา
มาค่ะ
จิราพร
มาค่ะ
สกิลาสกิลามากัญญารัตน์
มาค่ะ
ธนาวดีธนาวดีมานภศร
มาค่ะ
พรพิรุณ
ลาป่วยค่ะ
ลาป่วยวนัชนันท์
มาค่ะ
ค่ะ สุภักษร
มาค่ะ
โอเคอ่ะมีใครมาเพิ่มไหมที่ยังไม่ได้เช็คชื่อ ทิตาพรมาแล้ว ภาคนนท์
ฐานิตมาครับ
ณัฐพงษ์ลา
มายัง ณัฐรัฐพงษ์ลาป่วย
เอ่อฐานิตมาแล้วครับ
ฐานิต ฐานิต อ่ะโอเค
พระโขนงมา
ภาคนนท์มาแล้ว กิติพัฒน์มายัง
มาแล้วครับ
ครับอ่ะโอเควันนี้ลาป่วยไปห้าคนนะคะ ไม่ว่ากัน แล้วพวกที่เหลือไม่ไม่ไม่มีอาการเจ็บป่วยอะไรเลยเหรอลูกฮะ ฉีดยามา
ปวดฮะ ปวดแขนแล้วก็ตอนนี้ก็ปวดหัวอยู่ฮะ
ปวดแขนปวดหัว อ่าเดี๋ยววันนี้แป๊บเดียวนะคะท่องเดี๋ยวครูท่องอาขยานให้ฟังแล้วหนูเปิดหนังสือแล้วก็ขีดทำสัญลักษณ์ไว้เสียงสูงเสียงต่ำนะคะลากยาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ เอาเอาหนังสือขึ้นมาเลยหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมลูก หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่ง อ่าโอเคเห็นเนาะเห็นหน้าจอเนาะ ไม่ใช่ นะคะ อ่ะ อันนี้คือบท นะคะ ลิลิตตะเลงพ่าย เนาะลิลิตตะเลงพ่ายของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส นะคะเอ่อท่านเป็นผู้ประพันธ์ขึ้นเนาะลิลิตตะเลงพ่ายเป็นเรื่องราวของไทยกับพม่ามีการสู้รบกันนะคะ ที่เราจะต้องอ่านอาขยานนี่มีทั้งหมดสี่บทด้วยกันนะสี่บทด้วยกันนะคะเดี๋ยวครูจะอ่านเป็นร้อยแก้วให้หนูฟังก่อนนะคะหนูคำไหน ที่หนูอ่านไม่ออกให้จดไปทีละคำนะคะเขียน ภาษาคาราโอเกะกำกับไว้เนาะ ดูกัน เบื้องนั้นณฤนาถเห็นไหมคะตัวเสียงรอเรือควบกล้ำด้วยเบื้องนั้นณฤนาถผู้สยามินตรงนี้อ่านว่าสยานะคะไม่ใช่สยา สยามิน เบียงพระมาลาผินห่อนพ้อง ห่อนพ้องนะไม่ใช่ฟอฟันนะคะห่อนพ้องพอพาน สัตราวุธอริน รือถูกองเอยนะคะรือ รือตัวนี้แทนเราเรือเหมือนกัน อ่านออกเสียงควบเอ้ยอ่านอ่าน กระดกลิ้นด้วยนะคะ สัตราวุธอาริน รือถูกองค์เอย เพราะพระหัตถ์หาป้องปัดด้วยขอทรง บัตรมงคลผ้าไทย ตัวนี้อ่านว่าผ้านะคะ ไม่ใช่ผ่า อ่านว่าผ้า บัตรมงคลผ้าไทย ทวารัต ทวารัตนะคะ แหวงเวียงเบี่ยงเสียนสะบัดตกใต้ อุครุกพรุกเงยงัด คอคดเสิร์กแห่ อ่านว่าคอคดไม่ใช่คอคชะนะคะ คอคดเสิร์กแห่ เบนบ่ายหงายแงนให้ท่วงท้อทีถอย พลอยพล้ำ อ่า ตรงนี้อ่านว่าพล้ำนะคะ ไม่ใช่พร่ำ เนาะ พลอยพล้ำเพรียกท่าท่านในรน บัดราดฟาดแสงพลละพ่ายฟ้อน อ่า มาดูตรงคำนี้นะคะ บัดราดฟาดแสงพลละพ่ายฟ้อน นะคะ หนูเห็นไหมมันมีขีดอยู่ข้างหลังคำว่าพลนะคะ ที่จริงแล้วไอ้คำว่าพ่ายฟ้อนเนี่ยมันติดอยู่กับคำว่าพลเลย แต่เพื่อให้มันถูกฉันทลักษณ์ของคำประพันธ์เนี่ยมันจึงแยกพ่ายฟ้อนไปเป็นบาทที่สองใช่ไหมคะ ไปเป็นบาทที่สอง ดังนั้นเวลาอ่านให้อ่านติดกันคือบัตรราดฟาดแสงพลละพ่ายฟ้อนใส่ละลงไปด้วยนะคะ ใส่ละตรงลอลิงตรงนี้ไปด้วยเนาะ บัตรราดฟาดแสงพลละพ่ายฟ้อน พระเดชพระแสดงดลเผด็จคู่เข็นแห่ ถนัดพระอังสาค่อนนะคะ อ่านว่าค่อนไม่ใช่ค้อน ค้อนต้องคอควาย อันนี้อ่านว่าค่อน ถนัดพระอังสาค่อน ขาดด้าวโดยขวา อุรารานร้าวแยกยนสยบ เอนพระองค์ลงทบเท้าดิ้น อ่านว่าเท้าดิ้นนะคะ เหนือคอคดซอนซบสังเวช วายชิวาดสุดสิ้นสู่ฟ้าเสวยสวรรค์ อ่า เป็นไง ยากหรือง่าย
ยาก
ยากหรือง่ายลูก
ยากค่ะ
ง่ายนิดเดียวเองใช่ไหม ได้ยิน ได้ยินครูชัดไหมลูก
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
อ่า ได้ยินนะคะ เดี๋ยวต่อมาครูจะอ่านเป็นทำนองเสนาะให้ฟังนะคะ อาจจะเพี้ยนนิดหน่อยเนาะนะคะ เพี้ยนนิดหน่อยอย่าว่ากันนะ นี่คือสิ่งที่หนูจะต้องท่องกันในเทอมนี้นะคะ จดลงสมุดไอ้จดลงไปหนังสือได้เลยนะตัวไหนที่เน้นที่ครูเน้นให้อ่ะ นะคะเริ่มแล้วนะ เบื้องนั้นนฤนาถผู้สยามิน เบี่ยงพระมาลาพิน ผ่อนพอง
อาวุธ
สัตราวุธอริน หรือถูก
องค์
องค์เอ่ย
เพราะพระหัต
เพราะพระหัตถ์หากป้อง
หากป้อง ปัดด้วย
ปัดด้วย ขอทรง
ขอทรง
บัตรมงคลผ้าไทย ทวารัต แหวงเวียงเบียงเสียนสะบัด ตกใต้ อุกครุกครุกเงยงัด คอคด เสอแค่ เบนบ่ายงายแงนให้ ท่วงทอ ที่ถอย พลอยพรำเพรียกท่าท่าน ใน รน บัดราชฟาดแสงพล ละพายฟ้อน พระเดชพระแสดงดล พเด็จคู่ เข็นแห่ ถนัดพระอังสาคอน ขาดดาว โดยควาง อุรารานราวแยก ยนสยบ เอ็นพระองค์ลงทบ เท้าดิน เนื้อคอคดซ้อนซบ สังเวช วายชีวาสสุดสิ้น สู่ฟ้า เสวยสวรรค์ อ่า นะคะ
เบื้องนั้นนฤ
ก็จะท่องประมาณนี้นะคะที่ใส่ทำนอง
นาถผู้
ยากไหมลูก
สยามิน เบี่ยงพมาลาพิน
ยากไหมยากหรือง่าย
กลางๆฮะ
พลพ้อง
กลางๆใช่ไหมคะอ่ะ
สัตราวุธ
ไม่ได้ยากหรอกเนาะถ้าท่องถูกท่องอะไรนะคะจำแค่จำเนื้อได้
อมรินทร์คู่
นะแค่จำเนื้อได้ก็ถือว่า
ชมเอ่ย
อ่าท่องได้แล้ว อ่านะคะอ่ะแล้วทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหนูคัด บทลิลิตตะเลงพ่ายอันนี้ลงในสมุดตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ ย้ำนะว่าตัวบรรจง นะคะครูจะให้คะแนนจดลิลิตตะเลงพ่ายนี่ห้าคะแนน นะ คะแนนขึ้นอยู่กับ ลายมือความตั้งใจที่เขียนมาเนี่ยนะคะ ให้ ทำเอ่อส่ง คือ เจอกันวัน จันทร์ใช่ไหมอ่ะส่งให้ทำส่งถึงวันจันทร์นะคะเขียนไปวันละบทค่อยๆเขียนไม่ต้องรีบ เอาให้ลายมือสวยๆนะคะแล้วทีนี้เวลาในการท่องอาขยาน อ่า เวลาในการท่องอาขยานให้เวลาท่อง ถึง สิ้นเดือน ธันวาคม หกสี่ สองเดือนด้วยกันนะคะ สิ้นเดือนธันวาคมหกสี่หมดสิ้นสุดการท่องอาขยานใครท่องหลังจากนั้นต้องคัดมาส่ง นะคะแถมต้องท่องด้วย นะ เหมือนเดิมเลยใครจะท่องวิดีโอคอลมานะคะวิดีโอคอลมา อ่ะเวลามากไปหรือเปล่า ให้เวลาในการท่องมากไปเปล่า
กำลังดีค่ะ
ไม่
ไม่นะคะอ่ะพอดีพอดีเนาะนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นหนูต้องจดอันนี้ลงสมุดไปก่อนนะคะลงสมุดไปก่อน เนาะอย่าลืม นะคะ ตัวไหนที่คุณเน้นตัวไหนที่ครูบอกให้อ่านให้ถูกอ่านให้ถูกนะ นะคะ เดี๋ยว จะ อ่ะวันนี้มีแค่นี้เลยงานนะคะคือ คัดอาขยานลงสมุดเหมือนเดิมเดี๋ยวครูสร้างอัลบั้มไว้ให้นะมีใครจะถามอะไรไหมลูก ห้องสามมีใครถามอะไรไหมคะ อ่ะไม่มี นะคะมาครบลาห้าฝากบอกเพื่อนด้วยนะคะที่ลาไปห้าคนเนาะเดี๋ยวครูจะแจ้งรายละเอียดไว้
ถ้าเขียนผิดลบได้ไหมคะ
มีอะไรลูก อะไรนะคะ
ถ้าเขียนผิดลบได้ไหมคะ
ได้ แต่ขอให้ลายมือสวยๆแล้วกัน แต่ทางที่ดีคือมีสตินะ มีสติในการเขียนอ่านไปทีละตัวไปทีละคำเนาะ อ่าโอเค ตามนี้นะคะ มีไม่ไม่มีอะไรถามใช่ไหม มีอะไรถามอีกไหมลูก อ่าไม่มี งั้นวันนี้พอแค่นี้ค่ะ อ่าหัวหน้าบอกลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เจอกันค่ะอาทิตย์หน้า
เย่